ทันทีที่ได้ฤกษ์นักปั่นจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆเกือบร้อยชีวิตที่มาร่วมแสดงพลังภายใต้โครงการรักสร้างสรรค์ระดมพลังสร้างโลกสีเขียวก็ปั่นจักรยานนำทัพนักเดินอีกจำนวนครึ่งร้อยชีวิตที่มาร่วมกันรณรงค์ยับยั้งการแพร่ระบาดโรคเอดส์ด้วยการแจกถุงยางอนามัยควบคู่กับการปลุกกระแสให้คนในชุมชนและสังคมหันมาให้ความสำคัญต่อปัญหาภาวะโลกร้อนที่นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นดังจะเห็นได้จากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและสร้างความเสียหายให้กับมนุษย์เป็นอย่างมาก โดยกิจกรรมได้ให้เหล่านักปั่นสองล้อและขบวนเดินรณรงค์สองขาออกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคเอดส์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและให้เกิดความตระหนักเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าว ขณะที่กิจกรรมปลูกป่าคืออีกหนึ่งภารกิจที่ผู้เข้าร่วมโครงการรักสร้างสรรค์ระดมพลังสร้างโลกสีเขียวได้พร้อมใจกันมุ่งหน้าสู่สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่สองตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อป่าชายเลนบ้านท่าสอนโดยนอกจากที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจแล้วยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนด้วยตนเอง
คือนอกจากท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็ยังสามารถมาปลูกป่าได้ ซึ่งช่วงนี้เหมาะมากเลยนะเพราะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็เรามีพื้นที่อีกหลายหมื่นไร่ที่จะต้องทำการฟื้นฟูป่าขึ้นมา ก็มีคณะมาปลูกเยอะครับ มีทั้งนักเรียนนักศึกษาต่างๆ แล้วก็ผู้มาท่องเที่ยวก็ตามนะหรือแม้แต่วันนี้เองนะฮะทางช่อง สิบเอ็ด เอ่อเรียกง่ายๆว่าช่อง สิบเอ็ด นะฮะก็ก็ยังพาคณะนักศึกษาจากมหาลัยต่างๆ มาร่วมกับทางสมาคมท่องเที่ยว ร่วมกับกองป้องกันชายแดนตราดต่างๆ ก็มาปลูกป่ากันวันนี้ด้วยครับ
ปัจจุบันกิจกรรมการปลูกป่าชายเลนนับว่ากำลังได้รับความนิยมไม่น้อย เพราะนอกจากทุกคนจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วกิจกรรมการปลูกป่ายังถือเป็นการร่วมกันทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเรา ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีรายงาน